วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง โคโรนาไวรัส ที่ Hawaii มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น2คน เพิ่มขึ้นมาเป็น2คนเสร็จแต่ที่รัฐวอชิงตัน อันนี้เราอยู่เกาะ มันก็เป็นเกาะแล้วมันจะมีอเมริกา mainland อเมริกาแผ่นดินใหญ่ มันก็จะอยู่ตอนเหนือ มันชื่อรัฐวอชิงตัน ตอนเหนือทางทิศตะวันตก แต่มันอยู่ทางเหนือ มันมีคนตายแล้ว 22 คน มันมี2คนอายุ 80 เห็นไหมคนที่แก่แล้วร่างกาย เขาไม่แข็งแรง มันก็จะติดเร็ว มันก็จะตายเร็ว แต่ถ้าเรายังคนหนุ่มคนสาวมันก็ แข็งแรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าอดหลับอดนอนร่างกายอ่อนเพลีย มันก็มีสิทธิ์ที่จะติดเร็ว แล้วมันก็แพร่ระบาดใน nursing home คนที่แบบ มันเป็นบ้านที่สำหรับ คนแก่หรือคนอะไรที่ไปอยู่ใน พูดไม่ถูกภาษาไทย เพราะฉะนั้นคนเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไรงี้มันก็ติด แล้วมันก็ เนี่ยมันลามเร็ว อันแรกเลยเนี่ยเขาหาสาเหตุไม่เจอ เขาหาสาเหตุไม่เจอเพราะว่า คนที่ติดเชื้อตอนแรกแล้วก็ตายอ่ะ เขาไม่เคยไปไหนเลย เขาก็อยู่ในนั้นน่ะ ใน community นั้นน่ะ ในชุมชนอันนั้นน่ะ เขาไม่ได้ไปไหนเลย แต่ว่ามันใครจะไปรู้ เขาอาจจะไปซื้ออาหารซื้ออะไรในซูเปอร์มาร์เก็ต มันอาจจะมีพนักงาน ใช่ไหม พนักงานที่ไปจีนไปแล้วแต่มาจากประเทศไหนที่มันมีเชื้อ มันก็ติดได้ แต่ที่นี่ที่ Hawaii มันก็ คนก็เริ่มกลัว เพราะว่านะมันเป็นเมืองนักท่องเที่ยวนะ แต่ว่าอเมริกาตอนเดือนที่แล้วประกาศแล้วไปปลายเดือนอ่ะ เขาประกาศเขาไม่ออกวีซ่าให้คนนักท่องเที่ยวที่มาจาก ญี่ปุ่นเกาหลี จีน อิหร่าน อิตาลี ประเทศที่มันเสี่ยง เขาไม่ออกวีซ่าให้นักท่องเที่ยว แต่ว่าคนที่เป็นคนที่เนี่ย แล้วก็คนที่อยู่ถาวรอ่ะ ก็ไปมาได้ แต่ว่า ถ้าไปในกลุ่มประเทศนั้นแล้ว คุณก็จะต้อง เจอควอรันทีนอยู่ที่บ้าน 14 วัน ก่อน แล้วก็ตรวจก่อน ห้ามไปทำงานนะ ห้ามไปทำงาน มันจะไปแพร่เชื้อ เขาก็ ที่ตรงไหนที่เขามีคนเสียชีวิตเยอะๆ เขาก็ปิดโรงเรียนเหมือนกัน เหมือนบ้านเรา นะ แต่ว่าที่นี่ที่ Hawaii เหรอ มันก็ไม่น่ากลัวนะ เพราะว่า รัฐบาลเขาก็ไม่ออกวีซ่าให้อยู่แล้ว ที่จะมาใหม่อ่ะ คนที่จะมาใหม่อ่ะ คนที่ติดคนแรกอ่ะเขาก็มาจากเรือ Diamond Princess ที่มันไปแถวบ้านเราอ่ะ เขาก็กลับมา เขาก็มาที่แคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียแล้วก็มา Hawaii มา Hawaii ก็ไปมาวี เขาอยู่มาวีใช่ไหม เนี่ยมันก็อย่างเงี้ย มันก็ติดเชื้อ แต่ยังไม่มีตายนะ ที่ Hawaii ยังไม่มีตายก็รักษาตัว แต่ติดเริ่มติดแล้ว2คน ถามว่าน่ากลัวไหม ของเราก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่า เราก็ไม่มีไม่ได้ไปนั่งรถประจำทาง ไม่ได้ไปนั่งรถไฟอะไรที่มันแออัด คนเยอะๆใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ถ้าต้องไปนั่งรถเมล์มันก็น่ากลัว แต่ว่ามันยังไม่มีเยอะ แต่อีกหน่อยมันก็คงเยอะ มันก็คงเยอะไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ถ้าอะไรจะเกิดมันก็เกิดใช่ไหม แต่เราก็ป้องกัน เราก็ล้างมือบ่อยๆ ใช่ไหม ก็ทำเท่าที่เขาบอกอ่ะ เราก็ต้องระวังตัว กินอาหารทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เราก็ภูมิคุ้มกันมันก็ดี มันก็ป้องกันได้นะ แต่บ้านเราก็ไม่เยอะนะพูดถึงอ่ะ มันประโคมข่าวทำให้คนกลัว แต่มันก็ไม่น่ากลัวที่นี่เขาไม่ใส่แมสนะ เขาไม่ใช้กัน เขาไม่ใช้เพราะว่าอะไร เขาก็ให้คนที่เป็นใส่แล้วก็ป้องกันไม่ให้ไม่ติดคนอื่น แต่คนที่เป็นหวัดเป็นอะไรที่ไอไออ่ะ คนเขาก็หวาดเสียวนะ ที่เจอไอไอเราก็เดินหนีห่างๆ เราก็ไม่ไปอยู่ใกล้เขา เราก็ต้องระวังตัวของเราเองด้วย ใช่ไหม นะคะ ก็ต้องป้องกันระวังตัวนะคะ ทุกๆคนนะคะ แค่นี้นะคะ